สวัสดีครับตัวนี้เป็น เครื่องปั่นไฟนะครับเดนโยนะครับ 5.5 กิโลวัตต์นะครับ เครื่องสภาพสวยครับคูโบต้าสภาพสวยมาก นี่นะครับเดิมๆจากญี่ปุ่นนะ ผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูครับ บิดกุญแจ นี่นะครับเครื่องนิ่มมาก อันนี้ ปั่นไฟ โอเคครับปั่นไฟ อันนี้เชื่อม โอเคนะครับ นี่นะไฟแรงนะครับสามารถปรับไฟอ่อนไฟเบาได้นะครับตัวนี้นะ อันนี้คือดับเครื่อง สามารถปรับไฟได้นะครับพอดีผมใช้สายพ่วงแบตเลยไม่ค่อยถนัดนี่นะครับ สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยเครื่องสวยมากตัวนี้ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ